นนกุลเผยหน้าที่สำคัญอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่หลายคนนั้นเข้าใจผิด จากที่ทราบกันดีว่านนกุลชานนท์สันตินธรกุลนั้นถูกแต่งตั้งให้เป็นอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านภาพยนตร์ ล่าสุดหนุ่มนนกุลนั้นก็ได้เปิดใจเผยถึงความรู้สึกเป็นเกียรติมาก หลายคนนั้นอาจจะเข้าใจว่ามีอำนาจหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอำนาจหน้าที่คือเป็นเหมือนคนที่รับผิดชอบและมีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพนั้นๆ เสนอไอเดียหรือนโยบาย หรือถ้ามีปัญหาใดๆก็ร่วมกันเสนอเพื่อแก้ไข คอนเซปต์ที่อยากให้เกิดขึ้นคืออยากยกระดับคุณภาพวงการบันเทิง เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า อยากให้เวลาที่นักแสดงหรือศิลปินบ้านเราไปร่วมงานที่ต่างประเทศ แล้วเขารู้สึกว่าได้รับเกียรติจากเรา หรือถ้าศิลปินหรือนักแสดงต่างประเทศมาร่วมรายการที่บ้านเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานในบ้านเรา ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าคิดว่าอีกกี่ปีอุตสาหกรรมบ้านเรานั้นจะเปรี้ยงป้าง โดยนนกุลได้ตอบว่าผมมองว่าถ้าจะให้เกิดความเคยชินจนทั่วโลกนั้นยอมรับน่าจะเป็น 10-20 ปี มันต้องวางแผนระยะยาวไม่ใช่เพียง 3-4 ปี แล้วมันจะเกิดขึ้น คือมันต้องได้รับการยอมรับจากสากลโลก นั่นถึงเท่ากับซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มไฟแรงอีกคนเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับนนกุลด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ